ตอนนี้นะครับขบวนด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 32 นะครับ ต้นทางชุมทางหาดใหญ่ ปลายทางกรุงเทพนะครับกำลังจะ ผ่าน ชุมทางหนองปลาดุกนะครับ โดยมีขบวน ด่วนพิเศษที่ 43 นะครับ หรือว่าไฮโซ สุราษฎร์ธานีนะครับ จอด หลีกที่ทาง 2 นะครับ ของชุมทางหนองปลาดุกนะครับ วันนี้นะครับ ทำขบวนโดย Hitachi 4518 ครับ นี่นะครับ Hitachi 4518ทำขบวน ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 32 ครับ ผ่านไปแล้วนะครับ ด่วนพิเศษทักษิณารัฐที่ 32 นะครับ ผ่าน ชุมทางหนองปลาดุกไปแล้วนะครับ โดยมีขบวน ด่วนพิเศษ ที่ 43 นะครับ กรุงเทพสุราษฎร์ธานี หลีกให้ใน ชานชาลาที่ 2 นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ